ไปกันที่จังหวัดสงขลานะคะ ทางด้านจังหวัดสงขลาค่ะ เตรียมความพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 ค่ะ เมืองร้อยเกาะเกมณจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นายประสงค์บริรักษ์นะคะ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา และนางอุไรวรรณจันลาภผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะกรรมการจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันชี้แจงรายละเอียด ข้อปฏิบัติแก่ผู้แทนจากชมรมกีฬาชนิดต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองร้อยเกาะเกมรอบคัดเลือกภาค 4 ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ 9 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 เพื่อคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนภาค 4 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ราชบุรีเกม และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองโอ่งเกม ณ จังหวัด ราชบุรีนั่นเองค่ะ